อ้าวมานี่ก็ จาคะ จาคะขันธ์ห้าเด้อ อืม ผู้ใดจาคะขันธ์ห้าได้ สละขันธ์ห้าได้ผู้นั้นก็เห็นพระนิพพานท่าน ท่านขันธ์ห้า สมัยพระพุทธองค์เป็นพระโพธิสัตว์ ท่านทานหวังจะเอาพระนิพพาน ทานทรัพย์สมบัติในท้องพระคลัง หมด เหลือ ช้าง เหลือม้า ทานให้หมดนะ สร้างคู่บ้านคู่เมืองสร้างคำสร้างคุณ ทาน หวังเสียวพระนิพพาน ก็ไม่เห็น ประชาชนพลเมืองก็ขับไล่ หนีออกจาก ก็เลยพา กันหาชาลีพระนางมัทรีออกไป อยู่ป่า เขายังนำไปขอเอาลูกสัก อีกอยู่ ท่านกันหาชาลี ไปบ่เห็นได้พระนิพพาน ยังเมียไว้บ้านนี่ นางมัทรี เขาก็ไปขออีก พูดอะ ท่านคักบ่มุเจ้าเคยท่านผัวบ่ล่ะ ท่านผัวเขาวัด ท่านท่องทอหัวบ่ทอท่านผัวเขาวัด ท่านผัวเขาวัดได้อานิสงส์สามสิบสองกับพุ่นน่ะ ก็บ่เห็นพระนิพพานคือเขาเด้บ่ปฏิบัติเอา อืมสุดท้ายพระองค์มานั่ง เมื่อเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่ จึงออก บวช แสวงหา โมกขธรรมธรรมเพื่อความหลุดพ้น หายังไงก็ไม่เห็นหกปี อดนอนผ่อนอาหารอะไรทำหมด สุดท้ายพระองค์ ก็กลับมากินอาหารคืน อดอาหารสี่สิบเก้ามื้อ พันแม่นเฮาตายคักๆได้สี่สิบเก้ามื้อนี่แม่นบ่ เห็นแต่ดูกนั่นเห็นว่าพระองค์ นั่น ความบำเพ็ญทุกขกิริยานี่เราก็จะทำถ้ำหนึ่งอยู่นั่น ทำบำเพ็ญทุกขกิริยา ให้คนไปกราบเอาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขึ้นไป ตั้งทำเป็นถ้ำ เหมือนกับ ที่ถ้ำที่ท่านไปปฏิบัติบำเพ็ญทุกขกิริยา อ่า นั่นท่านก็ไม่สำเร็จอด ข้าว ท่านจึงมาบอกปัญจวัคคีย์นี่ กามสุขัลลิกานุโยคนี่ ประกอบการ ประกอบในกามนี่ เป็นของปุถุชนปุถุชโน ไปไม่ได้ ทรมานตนอีกอัตตจิตละมัฏฐานุโยค ก็ไม่สำเร็จอีก ทางสองทางนี่เป็นทางโค้ง ทางอ้อมบ่เอา ทางตรงคือมัชฌิมปฏิปทานี่ พระองค์ก็กลับมา ฉันอาหารอีกร่างกายพอไปได้ ก็ไปนั่ง สมาธิใต้โคนต้นโพนั่นแหละ ที่เราเคยอ่านมานั่นแหละ วันนั้นท่านก็ระลึก ถึงที่ท่านเป็นพระราชกุมาร พระเจ้าสุทโธทนะพาออกไปทำพิธีแรกนาขวัญ เขาก็เอามาแขวนพระอู่เอาไว้ใต้ต้นว่า พระองค์ไม่มีอะไรทำก็ กำหนดดูลมหายใจ พระพี่เลี้ยงก็ไปทำพิธีอยู่ องค์เดียว ใต้แขนอู่ไว้ใต้ต้นว่าดูลมหายใจไปมา ลมหายใจหาย จิตเป็นตั้งมั่นเป็นสมาธิ พวกเทพเจ้าเราเทวาก็รู้แดดขึ้นสูงขึ้นสูง ลมก็จะหนีจาก อู่แล้วทีนี้ เทพเจ้าเราเทวาก็ดลบันดาลไม่ให้ ลมไม่หนีจาก พระเจ้าพุทโธทนะเสร็จจากทำพิธีแล้วไม่เห็นร่มไม้ ไม่อัศจรรย์ทำไมร่มไม้ไม่ เคลื่อนหนีจาก พระราชกุมารกราบได้ท่านี้ นะ พระองค์ก็ไปคิดเห็น ว่า ไปทำเอาสติจับอารมณ์หายใจเข้าออกเข้าออกเล่นอยู่ จิตก็สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ เทพเจ้าเราเทวาก็เห็นรู้จัก นั่นก็เลยมา ดลบันดาลให้ลมว่า ไม่เคลื่อนออกจากนั้น อ่าตอนวันเพ็ญเดือนหก ท่านก็ ไปนั่งใต้โคนต้นโพก็ระลึกถึงตอนที่เป็นกุมาร จับเอาลมหายใจนี่แหละ ท่านก็เอาอันนี้แหละเป็นอารมณ์เครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ท่านจึงจาคะเนี่ย จาคะขันธ์ห้า ท่านนั่งมาซี่ก็ว่าได้ไหมเมียเพเสียนหักเสียนหองท่านกล้าท่าน ไปเสียไปนอนน้ำไปยังแล้วเตี้ยเรา คอยเสียเอาพระนิพพาน อยากเห็นพระนิพพาน ไม่เห็นแต่คืนนั้น มา กำหนดสติ วิตกวิจารดูลมหายใจอยู่นี่ วิตกก็แปลว่ายก จิตขึ้นสู่ลมหายใจไปรู้อยู่ที่ลมหายใจ วิจารก็วิจารดูลมสั้นลมยาวลมเข้าลมออกลมหยาบลมละเอียด มันรู้สึกเป็นยังไงวิจัยวิจารดูอย่างนี้ ท่านก็เกิดปีติสุขจิตของท่านจึงเป็นเอกัคคตารมณ์ขึ้น นี่ ง่ายๆนี่นะ ก็ได้สมาธิ ลมหายกายไม่มี ลมนี่แหละคือขันธ์ห้า ลม จิตอาศัยอยู่ในลมก็เรียกว่าใจ ขันธ์ห้านี่แหละคือกายกับใจ ลมหายใจเนี่ยคือกายจิตเนี่ยคือใจ กายกับใจก็คือขันธ์ห้า พระพุทธองค์ก็จาคะ สละขันธ์ห้าออก จากจิตจากใจได้ จิตของท่านจึงหลุดพ้นจากขันธ์ห้าเรียกว่าเจโตวิมุตตินี่ได้ยินบ่ฮะเนี่ย ซ้ำนี่เด้เพิ่นเห็นพระนิพพานนะ ผู้ใดเห็นวิมุตติผู้ใดได้ชมวิมุตติผู้ใดถึงวิมุตติผู้นั้นก็ได้ ดื่มรสพรหมจรรย์ ได้ชิมรสพรหมจรรย์ ได้ชิมรสพระนิพพานได้ยินไปไงเนี่ย ไม่ยากว่าไงเนี่ยฮะยากบ่ ถ้ากันเฮ็ดเอาซ้ำหูข้อสั้นอยู่ ไข่ป่วยเฒ่ามาเฮ็ดบ่ได้เด้ แต่สิย่างมาที่ประชุมน้ำหมู่ก็มาบ่ฮอด ซ้ำ ไปมาได้กินข้าวได้อยู่นี่พากันเล็งเฮ็ดข้าว เฮ็ดมันก็เฮ็ดยากอีหยังล่ะวิตกวิจารท่านนี่ปีติสุขเอกัคคตารมณ์ก็เรียกว่าได้ปฐมฌานท่าน วิตกตกคือยกจิต เอาจิตไปรู้อยู่กับลมหายใจก็เรียกว่าวิตก วิจารก็วิจารลมเข้าลมออกลมยาวลมสั้น ก็เกิดปีติสุขขึ้น เอเกิดคตาลมก็ได้ปฐมฌานเท่านั้น มันที่ไปยากอีหยังผู้ใดบ่ท่านใดสมาธิอยู่นี่มีวะ ฮะ เจ้ามานอนเฮ็ดหยังอยู่ เจ้าบ่มีลมหายใจคือเขาเต้ ฮะ มีคือบ่เบิ่ง เข้าใจวิธีทำไปบ่เนี่ย เออ มันก็แปลตายตัวอานาปานสตินะ เอาสติไประลึกรู้ลมหายใจ เข้าออก ทั้งกลางวันกลางคืน ยืนก็ให้ดู เดินก็ให้ดู นั่งก็ให้ดูนอนก็ให้ดู ดื่มอะไรดื่มน้ำ ทำงานอะไรก็ให้ดู คิดอะไรก็ให้มาดูลมหายใจไม่ต้องไปดูความคิด จนเป็นนิสัย ทำจนเป็นนิสัยเข้าใจว่าไงเนี่ย นิสัยแปลว่าอย่างไรนิสัย ฮะ จนเคยชินทำอะไรก็ไม่ เหมือนดูลมหายใจชิน ทำอะไรก็ไม่ทำลงมาดูลมหายใจติดดูลมหายใจแล้วชินแล้ว จนเป็นนิสัยเป็นปัจจัยให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนะ ดับลมได้ก็เห็นพระนิพพานไหม ได้เจโตวิมุตติวิมุตตินี่แหละเพื่อนพระนิพพานน่ะได้ยินไปฮะเนี่ย แล้วสิไปล่ออีหยังอยู่ฮะนี่ล่อถ้าตายที อืม คันมีผู้ใดบอกข่อยคักๆจังตี้ที่ ข่อยเฮ็ดใหม่ๆโอ้ย โสตายขึ้นเดียวนั่นแหละข่อย บ่สงบบ่รู้ที่ขึ้นนี่ว่าซั่น ให้มันตายโลดให้คนเอาไปเผาทิ่มนั่นซะมันหนักโลกเขา ไม่กินข้าวกินน้ำให้มันเปลืองข้าวเปลืองน้ำเลยซื่อ ได้เท่านั้นเนี่ยคันตัดสินใจไปนั่นนะ ตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้น นี่บารมี สิบทัศนี่ ขันติบารมี อืม วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีใส่ลงไปเลย ตั้งจิตอธิษฐานอะไรถ้าไม่ สงบไม่ลุกออกจากที่ ตายก็ให้เขาไปเผาทิ้งเสีย ใครก็ทำได้เนี่ย มุเจ้าตายเขาจะไปเผาทิมดอกพระพระไปเผาทิมดอก พระตายก็จะพระโยมไปเผาทิมคือเขาน่ะ มันจะไปใส่ ไปเผากับพาก็ไม่ท่านให้ พระกุศลาก็บ่ได้จ้าง ว่านเอาม้วนเอาวัดเท่านี่แหละ พากันสวดเตรียมไว้ยกุศลาธรรมาอกุศลาธรรมาอภยากตาธรรมา บ่ได้จ้างเนี่ยพากันเตรียมไว้อยู่ เออ มันที่มีอย่าง ตายบ่บอกไปผังเผาไฟทิ่มฟืนมืออยู่ทั้งพูดนี่ ไม่เสียดแจมาแต่วัดผุ่น เต็มไปเลยอยู่ เผาได้จักสิบคนเศร้าคนว่าสิมอยู่ทั้ง ว่าต้องคิดว่าหัวใจผู้ใดสิเบิ่งกูนอมัน มันมีครอบครัวมีลูกมีผัวอยู่ก็คือเก่าเข้าไปเผาถิ่มคือเก่านี่ ว่าต้องมาคิดเลยเฮ็ดปลาแดกบ่ได้ บ่มีปลาแดกคนดอกเห็นได้เขาว่าใส่กอกเสียพัน <laughs> เด็กหน่อยเด็กหน่อยอยู่วัดพวกอุดรนะ มันไป ทำงานอยู่ เมมเผาศพ เผาว่าไรเขาต้องการกระดูกเร็วเฮ็ดจังไดสิใหม่เร็วพุ่นนะ ว่ากันลอกเนื้อลอกหนังออก เขาฆ่ากันตายอยู่เล่าไปรบประเทศเล่าเสียพัน เอาแต่กระดูกไปเผา มือหนึ่ง แม่นนั่นได้เผาหอดสิบคน ค่าเผาก็ได้ค่าซับเปลือก็ได้หลาย นั่นละมันบ่มีหยังดอก พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ด้วยอานาปานสตินี่เองเข้าใจไหมล่ะ ท่าน นั่งแต่โคนต้นโพก็กำหนดสติ มาระลึกรู้เอาสติไประลึกรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเนี่ย จิตท่านก็สงบลง ที่หลวงตาว่า ปรมัตถทาน ทานขันธ์ห้านี่ เรียกว่าปรมัตถทานเคยได้ยินไหมล่ะเหรอ ว่ามันท่านให้เป็นเมียผู้นั้นผู้นี้เด้ จาคะขันธ์ห้า จาคะแปลว่าสละขันธ์ห้าท่านขันธ์ห้าออก เรียกว่าปรมัตถทาน อืม นี่นะ คือ จาคะขันธ์ห้าดับขันธ์ห้าได้ก็เห็นพระนิพพานเรียกว่าปรมัตถทาน ไม่มีผู้ใดกล้าเทศดอก อันนี้เห็นมาแล้ว เราก็ ทานขันธ์ห้าได้ จิตเราก็สงบ ดูไปลงไป ลมหายใจคือขันธ์ห้าลมเบาลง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 เกิดปีติสุขขึ้นเท่านั้น เอาไปมา กายระงับ ลมหายใจระงับดับลงความนึกคิดปรุงแต่งดับลง ดับขันธ์ห้าจาคะขันธ์ห้าได้ จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าก็เรียกว่าเจโตวิมุตตินี่ มันง่ายๆเนี่ยเป็นอย่างที่บ่ได้ ขันกูบ่ได้ให้กูตายซะดีกว่านี่ลองมึงดู ภาษาแนมลมซื่อพระพุทธเจ้าเพิ่นแนมลมหายใจเพิ่นเห็นพระนิพพานเพิ่นยังมาสอนไว้อานาปานสตินั่น ขันหมามันฟังความเว้าได้มันไปเฮ็ดน้ำได้ คือกัน แม่นบ่ ฮะ นี่มันมามาฟัง <laughs> ผู้ฟัง เป็นอย่างเพิ่นเขาก็จาคะขันหาขันหาหมาก็คือลมหายใจคือกันกับเฮานี่ล่ะ มาดับลมหายใจได้ก็เห็นพระนิพพานเท่านั้น ขันหาบังพระนิพพานขันหาคือลมหายใจนี่แหละ มันบังพระนิพพานไว้ ดับขันหาได้ก็เห็นพระนิพพาน มันง่ายๆนี่เอง ฮึดสู่ลงด้วยขึ้นเนี่ย ผู้ใดบ่ท่านได้อะเอ้าว่าท่านนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติสุดท้ายท่านก็มาเห็น ลมหายใจเข้าออก ลมหยาบขึ้นเห็นลมหายใจเข้าออก ท่านก็เห็นอริยสัจสี่ ตรัสรู้อริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็อริยสัจสี่ก็คือขันธ์ห้า เห็นขันธ์ห้า ด้วยอริยสัจสี่รู้อริยสัจสี่ด้วยญาณสาม พระองค์จึงปฏิญญาว่าพระองค์ตรัสรู้แล้ว นี่ ง่ายว่าฮะนี่ เห็นขันธ์ห้าด้วยอะไรสิเห็นทุกข์นี่ เห็นลมหายใจเข้าก็เรียกว่าชาติปีทุกขาแน่ ยกไก่บ่ฮะเนี่ย เข้าไปแล้วก็แก่ก็ชราปีทุกขา แก่แล้วก็ตายมรณะปีทุกขังนี่ เห็นอริยสัจสี่ เห็นทุกข์ ได้ยินไป ได้ยินบ่ทั้งเนี่ย เพิ่นบ่ไปเห็นใสได้เห็นทุกข์อ่ะ เห็นลมหายใจเห็นขันธ์ห้าเกิดดับ สิ่งใดเกิดสิ่งใดดับสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นั่นเพิ่นถามปัญจวัคคีย์ ว่ายังไงล่ะปัญจวัคคีย์พวกเนี้ยฮะ สุขหรือทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตานั่นนะ สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นเป็นเราหรือไม่เป็นเราเนี่ย มันง่ายๆนี่เลย ไม่เป็นเราเพราะเจ้าข้านั่นมันไม่มีเจ้าของไม่มีตัวตน ลมหายใจไม่มีตัวตนมันเป็นธรรมชาติรูปธรรมนามธรรม สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นเป็นเราไหมล่ะ ฮะ เราก็ไม่เป็นนั่นนั่นก็ไม่เป็นเราเราก็ไม่มีอยู่ในนั่น นั่นก็ไม่มีอยู่ในเราเนี่ย ได้ยินไปนะ มันหมดเท่านั้นนี่พระองค์ตรัสรู้เนี่ย ด้วยลมหายใจด้วยอริยสัจสี่เนี่ยอริยสัจสี่ก็คือลมหายใจนี่เอง เมื่อว่าหลวงตาตัว ฮะ ว่ามันตัวเต สัมมาทิฏฐิขั้นสุดท้ายนั้น ท่านหมายเอา อะไร อริยสัจสี่นี่เห็นทุกข์นี่ ทุกข์นี่ท่านหมายถึงอะไร สัมมาทิฏฐิขั้นสุดท้ายคือเห็นอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ท่านหมายเอาอะไร หมายเอาชาติปีทุกขานี่ได้ยินไปให้นี่ หมายถึงขันธ์ห้าเกิด ลมหายใจเข้าก็เรียกว่าเกิด ลมหายใจออกก็ตายแล้วนี่ ผู้ใดมายึดมั่นถือมั่นว่าวิญญาณลมหายใจเป็นเราเป็นของของเราก็เรียกว่าสมุทัย ผู้ใดมารู้ว่าขันธ์ห้าเป็นธรรมชาติมันเกิดเองดับเองอยู่อย่างนั้น ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคล ไม่มีใครทุกข์ไม่มีใครไปยึดมั่นก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ก็เรียกว่านิโรธ ปัญญามารู้เท่าเอาทันนี่ก็เรียกว่ามรรคมีองค์แปดนั่นนะ ใช่ไหม อ่าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ ตรัสรู้ด้วย อริยสัจสี่ อริยสัจสี่กับ อานาปานสติอันเดียวกันไหม โอ้เอาให้มันได้นะ อ่า ไปใส่เพิ่นมาบอกเรา พระเพิ่นก็บ่ฮู้จักคือกันไหม เพิ่นนี่มาบอก ค่อยฮู้จักคักเลยเด้อ ผู้จักคักว่าเพิ่นตรัสรู้ตรงนี้ เห็นลมหายใจเกิดดับเกิดดับนี่ ดวงตาเห็นธรรมเท่านั้น นี่ ที่ อาญาโกณทัญญะเนี่ยเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเห็นขันธ์ห้านี่แหละลมหายใจเนี่ยเข้าใจว่าไงเนี่ย มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายก็ ดับไปเป็นธรรมดา พระอาญาโกณทัญญะก็ดวงตาเห็นธรรม เกิดขึ้นดับไปเที่ยงหรือไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นี่ก็เห็นอนิจจังทุกขัง บอกได้ไหมไม่ให้มันเข้ามันออกลมหายใจ ฮะ กั้นลมเอาไว้ได้ไหม หืม ได้มันก็ตายเลยเหรอเจ้า กั้นไม่ได้ มันเกิดเองดับเองเป็นอนิจจังอริยสัจจังเขาจะว่าไง สัจจะคือความจริงเกิดแล้วก็ตายเกิดตายอยู่ตลอดวันตลอดคืนอริยสัจจริง เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ เพื่อไม่ให้เกิดสมุทัย ไม่ให้มายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเราท่านนี้ เมื่อผู้ใดมาเห็น ตัวเองคือลมหายใจวิญญาณ เกิด ตายเกิดก็ ดวงตาเห็นธรรม เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเห็นตัวเราเนี่ยเข้าใจไหมวิญญาณคือตัวเราเนี่ยเกิด แก่ตายเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายอยู่อย่างนี้ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ดวงตาเห็นธรรม เห็นอนิจจัง มันเกิดมันดับเที่ยงไหมล่ะ เออ มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเกิดตายเกิดตายเกิดตายอยู่นี่สุขหรือทุกข์อ่ะ ไม่ให้มันเกิดได้ไหมล่ะ ไม่ให้มันออกได้ไหมล่ะไม่เข้าได้ไหมนี่มันทุกขังเนี่ย อนัตตาบอกไม่ได้ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีเจ้าของ ก็ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน ถ้าเห็นอริยสัจสี่ก็ได้เป็นพระอรหันต์ ได้ยินบ่ฮะนี่ยกไก่ว่าพระอรหันต์เบื้องลมหายใจซื่อๆก็ได้เป็นพระอรหันต์ไหม มูเจ้าสิว่ามันอยู่เตะ หรือฟังแล้วก็พ่อปานนั้น เฮ้ มันเจื้อสมมติว่าฟังแล้ว ฟังแล้วก็เจื้อพิจารณาตองไปน้ำตองแปลว่าพิจารณาไปด้วย ตองดู เวลาเทศก็ตรองดูพิจารณาดู ลมหายใจนี่เป็นขันธ์ห้าจริงไหม ทำไมมาเป็นขันธ์ห้าแล้วก็พิจารณาตามที่พูดไป เรียกว่าตรองดูใคร่ครวญพิจารณาดูเรียกว่าตรองดู เข้าใจบ่ อ๋อมันก็เข้าใจตัวถ้าตรองดูอ๋อลมก็คือกายใน จิตอาศัยอยู่ในลมก็เรียกว่าใจกายกับใจ เรียกว่าวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้าเรียกว่าตัวเรา นี่ธรรมชาติ เกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับไปเป็นธรรมดา มันก็เหมือนเท่านี้ จะไปหาภาวนาใส่อีก ฮะ ไปอยู่วัดใดก็สิเป็นคือเก่านี่คันหูจักเพิ่นบอกทางตรงแล้ว ทางตรงทางลัดเข้าถึงพระนิพพานมีเท่านี้ เดี๋ยวไปภาวนาอยู่ไสฮะนี่เจ้าสิไปภาวนาแบบใด อานาปานสติภาวนานั่นได้ยินไปฮะเนี่ย ให้มีสติรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนเรียกว่าภาวนา มุเจ้าไปเฮ็ดอีหยังอยู่ฮะนี่มัดมือไม่เว้นนะฮะ นั่งหันใจทิม โอ้ยมาบอกยากบอกยาก <laughs> เนี่ย บอกให้ลมหายใจบังลมหายใจมันก็บ่เอาความ เข้าใจไหมนี่ลูกปากยาก <laughs> คอยก็ปากเปียกแล้วบอกแล้วมันก็บ่เอาน้ำเข้าใจว่าเนี่ย ต้องเฮ็ดน้ำทำตามเนี่ย มันยังสิได้ โอ้ยดีแล้วละ มาตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำเด้อก็เว้าไปซื่อๆดอก ผู้ใดบ่ท่านสงบก็เล็งสติเข้าฝึกสติ ไม่ได้ฝึกใส่ ตำบักหงได้ซุปบักเขือได้เข้าใจว่างั้นน่ะ ฝึกใส่ลมหายใจ <laughs> ว่าเป็นฝึกว่าที่ไปตำบักหงแซ่บๆให้หลวงตาเลย เข้าใจว่าล่ะ ฝึกใส่ลมหายใจ พากันเข้าใจเด้อ